สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Wanwan รีวิวกินนะคะ ก็มาพร้อมกับนมโปรตีนสูงนะคะ จะสูงหรือไม่นั้น เขาเขียนว่า protein 10 กรัมค่ะแต่ว่าพูดถึงราคามัน 25 บาทไง ถ้าเราไปซื้อนมที่มันเป็น protein สูงขวดใหญ่มันก็จะประมาณ 40-50 บาทใช่ปะ 40 กว่ากับ 50 บาท อันนี้มันก็อยู่ในราคาย่อมเยาที่แบบว่าซื้อกินได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นรสสตรอเบอรี่และนม ก็คือเป็นนมสตรอเบอรี่แหละ น้ำตาลแค่ 2% เท่านั้นค่ะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่อบแห้ง 0.8% ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองกินดูนะคะ เราจะเขย่าก่อน ดึกแล้วแต่ก็อยากกิน ตัวนี้ขาย only at 7 เท่านั้นนะจ๊ะ ปึ๊บ กลิ่นมันก็เหมือนนมสตรอเบอรี่แหละ มันเป็นแบบมีเนื้อสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ มันไม่หวานมาก กำลังโอเคเลยอะ มีเนื้อสตรอเบอรี่ให้เคี้ยวด้วย เป็นแบบ กรุบๆดี แล้วก็ รสชาติโอเคสุดๆค่ะ ไม่หวานนะคะ แล้วก็เหมือนกับ คือจริงๆ ถ้าเราชอบกินนมสตรอเบอรี่อ่ะ มันก็อย่างนั้นแหละ เหมือนกันเป๊ะเลย แค่ว่ามันเพิ่ม protein เข้าไปแล้วก็มีเนื้อสตรอเบอรี่อบแห้ง ถ้าใครสนใจนะคะ อย่าลืม Only at 7 เท่านั้นจ้า แล้วก็มีรสกล้วยด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมไปซื้อกินกันนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ